เอาล่ะเราไปชมแขนใหม่กันเลยดีกว่า โอ้ยสีดำอย่าง dark ฮะ เอาล่ะสวัสดีครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องกระต่ายเราเหมือนเดิมนะน้องกระต่ายแขนคนนะฮะคือเรายังไม่ไปไหนช่วงนี้ เอาล่ะหลังจากที่เราได้ทำการไปตามหาเจ้าออกซิเจนเพื่อมาดำน้ำลงสู่ข้างใต้นี้นะเราก็ได้มาถึงไกลแล้วนะได้ฆ่าบอสเราตัวหนึ่งนะฮะคือ หลังจากนี้เราก็ต้องไปต่ออีกนะครับคือน่าจะไปทางนี้ ไปฮะ อืม อืมอืม อันตรายอันตรายอันตราย ผมมาก็แบบอันตรายเลยฮะเราไม่รู้จะไปเฮ้ย นี่ได้อะไร นี่น่าเป็น อี พี มั้ยใช่ไหม อ๋อเป็น อี พี แต่เหลืออันนึง ตรงนี้เราสามารถกลับบ้านไปกลับไปที่บ้านได้เลยนะฮะเนี่ย แต่เรายังฮะยัง เดี๋ยวจะแวะไปซื้อของดี งั้นเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปซื้ออะไรแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน เอาละหลังจากที่เราได้ไปทำการซื้อของที่ เมืองของเราเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรากลับมาเรียบร้อยแล้วไป เราไปลุยกันต่อ ลงบาดาลกันต่อไปไอ้ เจ้าป่าอย่ายุ่ง <laughs> เอาละรู้สึกว่าทางนี้จะเป็นทางลงไปนะฮะ เราก็ลงไป ไปเรื่อยๆ เฮ้ยตัวนี้วะไอ้ตัวนี้วะ เอ้ยอยู่ไหนไปทางไหน โอ้ยเลเซอร์โอ้ต้องไปอย่างนี้เหรอ ต้องไปพร้อมไอ้ตัวนี้นะ คือเราต้องคดเคี้ยวไปกับมัน มาทางนี้เราไปเลยไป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  โอ้ยทันอุ้ยอุ้ย ตะขาบทะเลนะตะขาบน้ำนะ ตรงนี้ตรงนี้ลงลงไปได้ มีของเหรอ นึกว่าจะมีของ เฮ้ย ไอ้นี่ทำลายไงนะผมยังไม่รู้เลย ต้องมี skill ทำลายนะฮะ แต่เรายังไม่มี เอาละคือน้ำสักที ไป เฮ้ยว่านี่ ใช่นี่แน่เลยฮะ skill ทำลาย เฮ้ยใช่ด้วยฮะนี่ skill ทำลายในน้ำนะฮะ เอาละฮะแล้วแล้วเราก็ได้ skill ทำลายในน้ำมาฮะ ไม่ใช่ในน้ำนี่โอ้โหแบบข้างบนนี้ก็ได้นะแบบกดค้างอ่ะ กดไอ้ค้างนะคือมันจะ ทะลวงเลย ไปฮะไปลุยกันเลย ขึ้นมอง skill เฉยนะ คราวนี้เราก็มีทางไปต่อละ ลองลองลอง ช็อต ปล่อยโอ้โหอย่างแรงฮะ พุ่งกระจุยกระจาย คือเขาเปลี่ยนที่เราไปแล้วเราต้องไปอีกทางนึงเหรอ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของครับทำลายนี่เลยดิ เอ้ย รีบไปรีบไปรีบไปก่อนตัวนี้จะมา นี่หลบได้ หาที่หลบเลย <laughs> เปียวของเปียวของเปียวของเร็วเร็วเร็วด่วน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  ปึ๊บอ่าหลบอะ เจ้าตะขาบทะเลนะ เอ้ย อุ้ยทันไหม ไม่ทันว่ะ นิดเดียวเองดู นี่ ไปเนี่ยไปไป เฮ้ยเดี๋ยว ของอยู่ข้างบนนะฮะ ไปอยู่เดี๋ยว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  นี่ไอ้เจ้าตะขาบทะเลเจ้าจะมุดไปมุดมาทำไมวะเนี่ย ผมก็ไม่ทราบกันนะผมเอาไอ้เจ้าตัวนี้ทำไมนะฮะเออคือแบบ เมื่อกี้นะไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันว่ายน้ำเร็วจังวะ ตรงนี้ใช่ไหมนี่ ทำลายมันฮะชาร์จยิงเอ้ย พอดีเลยฮะ <laughs> ไอ้ตรงนี้อะไร อ๋อมอของฮิวเฉย ไอ้นี่เราต้องรอให้ตัวนั้นผ่านนะเราถึงจะไปได้ นี่ว่ายไปปึ๊บ คราวนี้เราหลบตรงไหน อุ๊ยโอ้โหหลบ หลบข้างล่างนะฮะ รอรอรอมาฮะแป๊บนึง คือมันไม่ใช่อุ้ยโอ้โหไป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 เลย นี่ บังอาจมากคือถ้ามาอย่างนี้แล้วไม่เจอของนี้นี่ผมบอกเลยว่า โคตรเซ็งนะฮะคือ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า โอ้โห บอกเลยนะถ้าไปแล้วของไม่ดีนี่ จบโอ้โหว่าแล้วฮะ อือหือ หมูนี่เอง แล้วเราก็ต้องกลับไปแบบทั้งแบบนี้ ไม่เป็นไรตรงนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ สักที่ไหน คนสภาพเราเองฮะ ไม่ยากครับไม่ยาก เอาละพาท่านผู้ชมมา <laughs> เอาของเฉยๆนะฮะคือ ลงไปเรื่อยฮะ ไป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 ดิไปดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทันไหมทันไหมลบลบลบ ไม่ทันแล้วหรอกฮะไม่ทันแล้วหรอก เดี๋ยวข้อมูลนี้มีชาร์จ ปุ้งอะเฮ้ย ไม่รู้แหละอะไรเราไปก่อนละ อุ้ย ตกใจหมด ไอ้ตกนินจา ไอ้กบ อือหือจัดชุดใหญ่เลย เผานี่ชุดใหญ่เหมือนกัน ไม่ตายหรอไม่ตายหรอ ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็น ตี โอ้เอาเรื่องนะ เออ เนื้อเป็นหมูจริงในตัวเมื่อกี้เออ เออ อะไร ใครยิงอะไรออกมาจากนี่เมื่อกี้ คือแบบไม่มีของดีให้เราเลยเลย อุ้ย โอ้เป็นวิสัยจาก ก้อนดินนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้หมดแล้ว นี่อยู่กระจายอะ แล้วไงแล้วไง รสชาตินี้ถึงไหม ถึงนะฮะโอ้โห อย่างแรงฮะ คราวนี้เราก็ทำลายตรงนี้ พายุทอร์นาโดมาไอ้ บังอาจทำร้ายข้า ลงข้างล่างใช่ไหม ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวที่ลงก็เราก็ลงก่อน รู้จะใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นของนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ อ่าเปลก็เปลดิ คือแบบ ผมว่าเราต้องทำลายเจ้าตัวนี้ใช่ไหม อืมไม่ได้หรอ เฮ้ยไม่ได้ คือไม่ได้แมว คือไม่รู้ทำลายไงนะฮะเมื่อกี้เออ จะมาทำลายนี่ก่อน ไปทางนี้แหละ เฮ้ยโอ้ดี อือหือ เอาเหรอนี่นี่นี่แทงอย่างเดียว โดนไม่โดนไม่รู้ อุ้ยโอ้โห ลุมเลยเหรอลุมเลยเหรอ เอาดี อือหือเอาดิเดี๋ยวตัวเดียวเอาดิ ลุมอ่ะลุมอ่ะ เรียบร้อยฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โปสเตอร์นะครับเป็นโปสเตอร์อะไร ขึ้นมาโปสเตอร์เฉยวะ ลงเหมือนเดิมฮะ ไป อ่าไอ้นี่ไอ้ตรงนี้มีทางลงนะฮะ ต้องสำรวจว่าต้องมีกับดักอีกเหมือนเดิมมั้งเนี่ย กับดักไหม เอ๊ะจอไม่ลง โอ้ ไปไม่ได้อะต้องเปิดจากข้างในนะผมว่า งั้นเราก็ไปเลยฮะเฮ้ย ไปไป ไปต่อไปต่อ เอาเหรอฮะเราโดนปลาตามตูดว่า ตามอยู่ไหม ไม่น่าจะตามนะฮะ คือเราจะขึ้นไปไหนดี ข้างบน ข้างบนไม่น่าเป็นที่ของ เฮ้ยที่ save ฮะ checkpoint checkpoint <laughs> ไม่มีอะไรอีกละ เราต้องเช็คฮะฟังเงี้ย เลือดเต็มอยู่ ถ้ามีตรง checkpoint นี้น่าจะมี บอสเหรอ โอ้ ไปแรงจังเฮ้ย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  โอ้โหผมว่า ใช่เลยนะฮะบอสในน้ำ <laughs> เอาแล้ว อืมบนบกยังสู้ยากสู้ในน้ำอีก ตายแล้วเรา ตาย ไม่บอกเลยอ๋อ จะมีนี่ตรงนี้ใช่ไหม ต้องทับลายฮะ ลายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ฮิวด้วย ทำลายที่เป็นป้องเขียวๆนะผมว่า นี่ลูกน้องเอง ไม่เท่าไรหรอก มาอีกไหม มาอีกดิ อันนี้ไปทางไหน ทำลายป้องเขียว อุ้ย เฮ้ยนี่ป้องเขียวได้นะฮะ ป้อง ทำลายทีละป้องเหรอ เออ เออเฮ้ย นี่ คือลูกน้องเป็นลูกน้องปลานะจะแบบไม่เท่าไหร่อ่ะชิวๆอ่ะชิวๆ เอ้ย นี่โดนโดนโดน แต่มัน ไอ้พวกสิ่งแดงโจมตีไม่ได้ใช่ไหม พยายาม save save ไป มันหลบยากอันนี้เนี่ยมันไม่มีมันต้องว่ายน้ำหลบออกนะครับไม่รู้จะหลบ อันนี้มาทางไหนชาร์จรอแล้ว ชาร์จชาร์จชาร์จโอ้โห โดน โอ้โหโดนนิดเดียว คือมันตีได้แค่ป้องสีเขียวนะฮะ ผมว่าน่าไม่จบแค่แมตช์เดียวหรอกต้องมีต่ออีกนะผมว่า อ่ามานี่ไป ลูกกระจอกไม่ต้องมายุ่ง ลูกพี่เองอยู่ไหนออกมาดิ อันนี้ออกตรงนี้นะ ชาร์จรอเลยชาร์จรอเลย ชาร์จรอชาร์จรอ ทำไมเราต้องเสียเลือดด้วยวะ <laughs> ชาร์จรอไม่แม่นนะฮะ ไปน้ำรอ เฮ้ยคราวนี้มันส่งมาเยอะเลยวะ โอ้โหเอาดิเอาดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเสียงเดียวคือมันฮิวเลือดในน้ำไม่ได้นะคือ รู้จักพอจังเฮ้ยมีปลาเลเซอร์มาด้วย อืม โอ้โหโดนในนี้พอดี ดีนะไอ้ป้องพวกนี้มีเลือดให้ด้วยไม่งั้นเราซวยฮะ มาดีมาดีมาดี โอ้ย ต้องชิงโจมตีก่อนฮะ ต้องชิงโจมตีก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยจะใช้อะไรจะ เดี๋ยวเอานี่ก็อุ้ย ถ้าเราโจมตีมันไม่ได้มันก็จะ โอ้โหโจมตีมั่วก็ไม่โดนอีก ไอ้ป้องเมื่อกี้มัน มีสองป้องอยู่ เอาดิเอาดิชาร์จรอแล้วมาดิ ชาร์จรอแล้วชาร์จรอแล้ว โอ้เกือบตายฮะ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวฮะ ไม่รู้ใครจะรอดปักรอดกันเลยฮะมา มาดิ มาอุ้ย อุ้ยไม่โดน โดนไม่โดน มันมีป้องเดียวจะโจมตีมันยังไงวะเนี่ย อืมถ้าโจมตีถูกก็น่าไปอย่าง จะออกป้องไหน นี่ โอ้โหไอ้ไทยมันเหลืองยากชิบหายเลย เอาตัวไหนเอาตัวไหนตรงนี้นะ ชาร์จ ชาร์จไม่โดนไม่โดนโดนเรียบร้อยฮะ โอ้ยเกือบไม่รอด <laughs> เมื่อกี้มีช่วงสุดท้ายด้วยมันมีเลเซอร์มา เราขึ้นข้างบนอะไป เอานึกว่าขึ้น นึกว่า ขึ้นบนน้ำแล้ว เอ้ยขึ้นนึกว่าขึ้นบนบกแล้ว <laughs> ขึ้นบนน้ำซะที่ไหน อ่าขึ้นบนน้ำของจริงฮะ ไปฮะจุดหมายเราอยู่ที่นี่แหละ เราผมว่าเราคงต้องมาทำการอะไรอีกพลังงานไฟฟ้าคือตัวไอ้หัวเรือที่เราขึ้นไปตอนแรกๆมันไม่ได้นะเราต้องมาตรงนี้เดียว ฮิวก่อนนะว่าต้องได้เจออะไรแน่นอน เปลี่ยนอาวุธด้วย เจอไหม เฮ้ยได้ spark อ่ะ โอ้ตรงนี้มีพลังงาน spark นะฮะคือ คือไอ้ spark ตัวแรกจะอยู่กับน้องเหมียวที่เขาทำลายไปเรียบร้อยนะแล้วตัวที่สองก็คือตัวที่เรา เอามาให้กับแก๊งหนูนะไอ้นี่น่าเป็นตัวที่สามฮะมันอยู่ใน ใต้ทะเลใต้ บาดาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เราแบบไม่มีใครเข้ามาได้นะคือมันเข้ามายากอะคือเขาให้ตัวเราเข้ามานะเอ้ย spark อีกชิ้นที่สามอะไป เอาละแหล่งพลังงานอันที่สามของเรานะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเสียหายหรือสูญเสียไปหรือไม่นะฮะ อันแรกน้องเหมียวก็ทำลายทิ้ง ตอนจะหลบหนีนะอันที่สองก็ โดนแก๊งหนูขโมยไปแล้วเราก็ทำลายทิ้งนะคือ ก็พอๆกัน <laughs>
Ninja Frog is here.
เอาละฮะ ยูจีซีเจอแจ็คพอตแล้วท่านผู้ชม คือมาจะจะมาตามหาของนะแบบ เจอแจ็คพอตเฉยฮะโอ้ย เอาดี <laughs> แจ็คพอตเหรอ นี่ นี่เดี๋ยวเราตีไม่โดนได้ไงมัน เอาดีพูดอะไรนินจา จบอย่างสวยฮะ เอาละครั้งนี้ถือว่าได้ของดีนะได้ เอช พี เพิ่มนะ โอ้โหได้ค่าบอส <laughs> เออไม่รู้ว่าจะเจอแจ็คพอตแบบนี้นะ นี่คือแบบทางกลับยังดีอยู่นะฮะคือแบบ ตอนเรามาบอกเลยว่าอนาถจริงๆฮะ ก็จะมาถึงที่นี่นะฮะ แต่ถือว่าก็ มันก็คุ้มอยู่นะ เอฟได้ เอช พี ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอาละงั้นเราไปยังจุดหมายเลยดีกว่านี่ผมเดินเล่นเฉยๆนะ เอาละฮะเราเดินไปเดินมาเราเจอแจ็คพอตอีกแล้วฮะท่านผู้ชม ดี เดินเล่นไปเดินเล่นมาเจอแจ็คพอตฮะ นี่ ไม่โดนฮะ โอ้โหเรียบร้อยเอายัง รถถังคันเดิมอุ้ย คันนี้เราแบบดูจิ๋วของมันแล้วตีอย่างลูกลูก จบฮะเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยฮะ ทำไรทำไร คือเจอแจ็คพอตแล้วก็จะมีของดีอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ยหรือหรือข้างบนจะมีของ เป็นโปสเตอร์นะฮะ ดาร์ควูฟ อะไรอ่ะ เฮ้ยหรือจะเป็นชุดของเรานะฮะนี่ไม่แน่นะเออ นี่ถ้าถ้าใช่นี่ดีเลยนะผมบอกเลยว่าดีนะฮะ เดี๋ยวเราผมกลับไปดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามา เอาละหลังจากที่เราได้ไปทำการเอาโปสเตอร์มาฮะคือมันจะมีของให้นี่ไงฮะ อีแขนนะฮะมีแขนสีใหม่ อย่างเท่ฮะแบ็ควูฟของเราไปใส่ไปฮะ นี่เป็นพริ้งนะฮะ โปสเตอร์ที่เราได้มันใส่สีอะไร สีชมพูไปเลยฮะวานแววดีอือ นี่สีน้ำเงินไป นี่เรามีโปสเตอร์อยู่นี้นะน่าจะมีทั้งหมดสี่อันมั้งไม่รู้กันนะแต่ที่เราหาได้คือมีแค่นี้ เอาล่ะเรามาโชว์แขนใหม่กันเลยดีกว่า โอ้ยสีดำอย่าง dark ฮะ โคตรเท่ว่ะ เฮ้ยสีน้ำเงิน สีชมพูเอ้ยสีชมพูของแววเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับไป ที่ที่เรามานะคือเอ็นเนื้อเรื่องเราดีกว่า คือมาตามมาของนั่นอะ สีชมพูก็ก็สวยนะมาแนวเดียว เอาล่ะเราเล่นสาย dark เลยดีกว่า เอาละแล้วเราก็ได้มาถึงแล้วหลังจากที่เราได้ไปทำการ เปลี่ยนสีแขนเราใหม่นะไอ้จ่าก็สวยฮะสาย dark ไป เอาละแล้วแล้วเราก็ได้มาถึงนะไอ้สว่านสีใหม่อะ สีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ไอ้ สีชมพูแล้วไงสีชมพูแต่โหดนะฮะไอ้ หยุดการ โจมตีได้เลย การโจมตีได้เลยฮะถ้าหนึ่งหนึ่งได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ ใช้ปืนนะครับเฮ้ย ทำอะไรทำอะไร ชาร์จคูณสองอ่ะ เฮ้ย เอาดวงละ มาจะเล่นด้วยสักหน่อยนะ แต่สีชมพูนี้ก็สีสวยดีนะ <laughs> เอาละฮะคราวนี้เราจะได้ลงไปข้างล่างนี้สักที คือตอนแรกเรามาสำรวจแล้วใช่ไหมเฮ้ยตกใจ อืมเจอสายดาร์กหน่อยฮะเฮ้ยตบ คือมันตบไม่ร่วงมันต้องใช้คอมโบให้เสร็จนะ ข้างล่าง เอา เจอไอ้นี่อีกแล้วไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ ไปฮะน่าจะลงกันยาวๆเลย โอ้ดูดิ ลงกันยาวฮะ หลังจากที่ไปใต้บาดาลแล้วเรามาใต้ดินเลยคราวนี้ เฮ้ยสองตัวนั้นทำอะไร เองทำอะไรเองทำอะไรสอยข้างล่างไอ้ข้างหลังก่อน จะลากไปไหนจะลากไปไหน นี่นี่ เซฟคอมโบฮะจบ เรียบร้อยไป เมื่อกี้ใช้ค้อนทุบใช่ไหม
The main gate can probably be opened with the spark.
โอ้ยตัว spark เมื่อกี้ที่เราเปียวคือเป็นตัวพลังงานไว้เป็นกุญแจนะฮะเออจ้ะ โคตรเท่ อันนี้เราต้องหาไอ้ สีเหลืองใช่ไหมมาเปิด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกับอะไรครับเนี่ยเขาได้ไหม นี่เขาได้เขาได้ อะไรยังบอกไม่ถูกเลย เอ้ยเราต้องขึ้นบนนี้ใช่ปะ อ่าเป็นลิฟต์ฮะ อยู่เลือดแป๊บ เฮ้ยเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยครับแบบ สถานที่ของเทพเจ้าอะไรอย่างงี้ <laughs> เออเหมือนนะคือแบบเป็นเทคโนโลยีแบบ แบบรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ ผมว่าต้องได้เจอบอสแน่นอนฮะ ดูจากสถานการณ์แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนแต่บอสน่ะนี่น่าจะเป็น บอสแบบเหมือนโกเลมคือเหมือนโกเลมที่เราเปลวที่แบบมีพลังงานของ spark สิ่งเอาละหลังจากที่เราได้ไปตามหา บางสิ่งบางอย่างใต้บาดาลลึกคือกุญแจของไอสถานที่แห่งนี้นะคือใช้พลังของ spark แล้วก็เป็น ตัวกุญแจนะเพื่อทำการเปิดประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ เอาละผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ